ได้เลยเด้อเมื่อกี้เด้อมากบอกหกเจ็ดหกมากบอกหกเจ็ดหกเก้าตัดเลนเอานะครับจะสิได้ร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
อ่ะก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้ผมมาที่สถานปู่เทพ หรือว่าตำหนักปู่เทพนะครับคุณผู้ชมวันนี้มีการบวงสรวงนะครับครั้งยิ่งใหญ่นะครับสำหรับบวงสรวงต้อนรับปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี เนาะขอให้คุณผู้ชมนะครับโชคดีกันทุกๆคนเด้อวันนี้เราจะมาเอาตัวเลขเด็ดๆนะครับกับปู่เทพว่างวดนี้นะครับปู่เทพจะให้เลขอะไรในวันต้อนรับปีใหม่นี้นะครับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือน มกราคมนี้นะครับคุณผู้ชม ได้เลขอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันไปเข้าไปหาปู่เทพกันไปกันเลย
สังฆังเทวนังไทยมังคลังสาธุ ตั้งนะโมพร้อมกันครับทุกท่านเลยเนาะเชิญแม่มาเสวย บัดนี้เธอ แม่เสวยอิ่มแล้ว ลูกขอเชิญแม่ เปิดแปดทิศ สิบทิศ เปิดทิศ ขาย
เปิดการค้าการขาย
เปิดภพเปิดภูมิ
เปิดภพเปิดภูมิ
เปิดทุกสิ่งทุกอย่าง
เปิดทุกสิ่งทุกอย่าง
ได้พบแสงสว่างในโลกมนุษย์
ณ บัดนี้เธอสาธุสาธุ
ขอเทวัน หกชั้นฟ้า จงลงมาชูช่วย ในสากล จงมาเดินชูช่วย อำนวย ชัย เมือง ไทย พระมนามาปลาอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยโส โมทนาทังโสอุตรัญจาติสังราชา กุเวโรตัปปสสติ ยักขานังอธิปติมาราชายัสสันโส ตาปิ วาเลสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชันสาสุนันตุสักขโม กะ ปุริตุตโกสัทธารคันตุติ ภาริตวานะเมตังสเมตา ปะทัน ตา อาวิเกจจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกา เน ทีเประเตจะคาเมจารุวนาคาเนเคหะ วัตถุมิเคเตภูมาจยันตุเทวาชนะตานมสเมยะ กะคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมาสนกโร อายัมปทันตาธัมมาสนกโร อายัมปทันตาธัม มัน ตา
สา ธุ พี่น้องพนมมือขึ้น พร้อมๆกันกับปู่เทพ นะครับพูดตาม
ขอต้องมีพันเต
กรรมใด
กรรมใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
บรรดาคณะศิษยานุศิษย์
บรรดาคณะศิษยานุศิษย์
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
ล่วงเกินแก่ผู้ใด
ล่วงเกินแก่ผู้ใด
ไม่
วะลิงทันตะเหมือนกันมีอยู่มากมาย ล้วนยศหลายไม่จำกัด เรืองรัศมี
ในงานไหว้ครูบูรพาจารย์
เพื่อในงานไหว้ครูบูรพาจารย์
ประจำปี
ประจำปี
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ขอให้พิธีการ
ขอให้พิธีการ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ไหว้ครูบูรพาจารย์
ได้ไหว้ครูบูรพาจารย์
ขอเทพารักษ์ทั้งหลาย
ขอองค์เทพารักษ์ทั้งหลาย
วิญญาณทุกดวงวิญญาณ
วิญญาณทุกดวงวิญญาณ
ที่อยู่ตรงนี
ที่อยู่ตรงนี้
้ จงอนุโมทนาบุญ
จงอนุโมทนาบุญ
สิทธิพรชัย
สิทธิพรชัย
ขอให้พิธีการ
ขอให้พิธีการ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ไหว้ครู
ไหว้ครู
บวงสรวงเทวา
บวงสรวงเทวา
ในวันนี้
ในวันนี้
ขอจงศักดิ์สิทธิ์
ขอจงศักดิ์สิทธิ์
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ สุจริตมหิทธิเทพทุกองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจพิธีโดยอิสรานุภาพชัยยะชัยยะขอพรบรมอิสระมเหสะวรสุรีศรีบรมมหิสาวรา ทุกแห่งห้องช่องฐานสกาลัยเทพเจ้าเราใดทรงศักดาเดชเป็นจอมเทวันสันติเทเวศอันเรืองฤทธิ์มีกมลสมาธิโลกธาตุจักรวาลนี้และจักรวาลอื่นผู้มีหฤทัยชุ่มชื่นคิดขวนขวายในคุณธรรมทั้งหลายตลอดกาล ขออัญเชิญเทพทั่วทิศสถานดังกล่าวนั้น จงพร้อมกันเสด็จลีลาสันนิเสด็จลีลาสโมสรสันนิบาตณ โรงพิธีนี้ข้าพเจ้ามีความยินดีขออัญเชิญชวนเทพผู้ทรงฤทธิ์มเหสวนปราโมทอนุโมทนา ด้วยความเลื่อมใส ในศาสนาพร้อมเพียงกัน จงดำรงมั่นอยู่ในความไม่ประมาทอันหนึ่ง ในอันที่จะในอันที่จะรักษาพระพุทธศาสตร์โดยพร้อมเพียงกัน วิเศษอันหนึ่งขออำนาจสันไตเทเวศ จงตั้งเจตบันดาลดลให้เกิดผลโสติผลความพิพัฒน์วัฒนมงคลจงเกิดมีแด่บรรดาคณะศิษยานุศิษย์ของข้าพเจ้าจงช่วยกันอภิบาลพระพุทธศาสนากับชาวโลก ให้อยู่สบายคลายโศกเกษมสันต์ด้วยอานุภาพเทวันอารักขา ขอสรรพสัตว์ทั่วโลกน้อยใหญ่
นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับวันนี้ผมเดิน
นะโม
มาลำดวนบอก
ทางมาที่ทิพสถานปู่เทพนะครับ มาเพื่อจะขอโชคขอลาภกับปู่เทพเนาะ
บ้านสวายฟังทางหาด
เดี๋ยวงวดนี้ปู่เทพจะให้เลขอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
บ้านสวายสีขอละปู ลูกศิษย์จากลำดวน
เป็นพิธีครอบครูนะครับคุณผู้ชม
อ๋อขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองเด้อยายลาดาเด้อ ไป ให้สมองตีบขอให้หดขอให้หายขอความสุขขอความรุ่งเรืองจงบังเกิดเด้อสัพพะโลคาวินาศสันตุสัพพะโลคาวินาศสันตุสัพพะโลคาวินาศสันตุครับสาธุ และไปทานข้าวทานน้ำด้วยกันเด้อ ไปธุรกิจเจริญรุ่งเรืองเดินทางปลอดภัยครับ ไป สาธุครับ เป็นจังไดคู่มือ สบายดีแล้วเนาะ ได้เลยเด้อเมื่อกี้เด้อมากบอกหกเจ็ดหกเก้า ครับเอาตัดเลนเอานะครับได้สิได้ร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง อยู่ดีมาดี เออ ไป ตีน้ำมันให้เพิ่นแน่ตา ขอให้เจริญการงานหน้าที่การงานเด้อมีเงินมีทอง ไป เนาะขอรวยลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ได้นับได้เพิ่งพาอาศัยเด้อบักละ เออ อ้าวลูกศิษย์ดั้งเดิมตั้งแต่ตั้งแต่นับหนึ่งกับปู่เทพ ก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อบ่เจ็บบ่ไข้บ่หนาวบ่จนคิดฮอดคิดถึงอยู่คือเก่าฮักคือเก่าเด้อ ไปตาตีน้ำมนต์ให้หน่อย อ่าตามมาจากจังหวัดจันทน์ของขลัง ครับ พ่อใหญ่ไหม บ้านท่าควายนางได้นี่ ไป ที่นอนคิดถึงอยู่ ไป มาพระยายแพ้ว ให้อยู่เย็นเป็นสุขคือฤาษีนาหลอดเด้อ ครับเจ็ดหกหนึ่ง ก็นี่จากบ้านดงถาวร คือเห็นมาผู้เดียว
มาคนเดียวครับ
มาผู้เดียวเนาะ
ครับมาคนเดียวผมผมผมตกรอบผมก็ต้องมาคนเดียวที่เขาผ่านมา
บ่
ครับ
ฝากมาบ่
ครับ
เดี๋ยวก็ได้ฝากมาอีกใจเย็นๆมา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 
ครับ
เออ ให้กว่านี้ดีกว่าเขาให้เจ้าร่ำให้เจ้ารวยผู้เดียวเด้อ เออ
ผมต้องมาอยู่แล้วเฮ็ดจังได๋ผมเพราะว่าผมแพ้ผมก็ต้องมา
สาธุครับ โอ้ขอบคุณมากที่พ่อทิ้งปู่เทพ
บ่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 
เออ
ผมบอกผมต้องมาอยู่แล้ว
ครับ
แต่ผมถือว่าผมผมโดนไปแดงก็ตามผมก็ต้องมา
โดนใบแดงก็ช่างก็ต้องมา
ครับก็มาครับ
ขอให้ต่อไปขอให้มีโชคมีลาภ
ผมขออยู่
เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งหกเจ็ดตัดเอามาย่างครับ ขอบคุณครับกินข้าวกินน้ำนะกันเด้อ
ที่เราครับ
โอเคสาธุที่พอทิ้งกันเอาน้ำมนต์น้ำตาแล้ว
เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง
ไปเจริญรุ่งเรือง
แม่นบ่ หึ บ่ได้ยินเพิ่นว่าหยัง
เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งอืม นะครับคุณผู้ชมนะครับเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับตัดเล่นเอานะครับสำหรับเลขปู่เทพ นะครับ เพิ่นบอกตัวใดหูบ่
เจ็ดหกหนึ่งค่ะ
เจ็ดหกหนึ่ง
แต่ว่าเพิ่นว่าหกกับเก้ามันก็โตเดียวกัน
อ๋อเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง
ค่ะ
ของปู่เทพเนาะ
จ้า
อ๋อครับครับ สามตัว
มาที่ศาลปู่เทพนะครับ วันนี้ต้อนรับปีศักราช
สามตัวนะครับ เจ็ด เป็นหก
จะปล่อยเลขเด็ดแบบด่วนเลยนะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีสองพัน
หนึ่ง
ซึ่ง ด่วนมาก
เจ็ด
สำหรับคลิปนี้นะครับมีทีเด็ดแน่นอนต้นปีนะครับ
หกโอ้เจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง
ครับ
สามตัวนะครับ เดี๋ยวตัดให้เลยนะครับคุณผู้ชมเลขสองตัว
เจ็ดหก เดี๋ยวสิวงกลมให้พะนะมันเขา
หก หนึ่ง
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า เก้าหนึ่ง
มักแห้งครับ
มักแห้งคือเจ็ดหก
ตัวนี้ร่องนะครับ
ลอง
เขียนเป็นที่เรียบร้อย
อ่ะ ยกขึ้นเลยครับ
ปู่เทพนะครับ ให้มาสามตัวเลยแบบไม่กักเลยนะครับปู่เทพ เจ็ดหกหนึ่งนะครับเจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็ที่วงให้สีน้ำเงินคือปู่เทพชอบส่วนตัวนะครับพิเศษเลยคือเจ็ดหก นะครับแล้วก็หกหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าหนึ่ง
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ